สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมอีกแล้วค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะมีพวกครีม พวกเนยนม ครีมชีสอะไรแบบนี้ที่มันใกล้จะสิ้นอายุไขของเขานะคะ เราก็จำเป็นจะต้องรีบๆใช้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยจะมีเมนูขนมเยอะหน่อย แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นของคาวแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไร วันนี้เราจะทำเป็นบัตเตอร์ชีสเค้กนะคะวัตถุดิบเนี่ยก็จะมีแป้งเค้กค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เนยสดเราใช้เป็นรสเค็มนะคะ หกสิบ กรัม ครีมชีส หกสิบ กรัมค่ะ ไข่ไก่ใช้เป็นเบอร์สอง สองฟอง น้ำตาลไอซิ่ง หกสิบ กรัม สูตรนี้หวานน้อยสามารถปรับขึ้นได้นะคะ แล้วก็จะมีนมสดรสจืด แปดสิบ มิลลิลิตร สามารถใช้เป็นนมข้นจืดแทนก็ได้นะคะ มีกลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็สุดท้ายเป็นผงฟู หนึ่งทับสี่ ช้อนชาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบหลักๆนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากตีไข่ก่อน เอาไข่ไก่เนี่ยมาตอกใส่แก้ว เราจะใช้เป็นแก้วนะ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวเวลาที่เราผสมเนี่ยมันจะได้ผสมได้ง่ายๆ จับ จับแก้วจับถ้วยอะไรอย่างเงี้ย เวลาเทผสมอ่ะ มันจะได้ไม่หลุดมือ หรือแล้วก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ เอาไข่ไก่เนี่ยมาตอกใส่แก้ว เราก็ตีให้แตกเหมือนเวลาเราจะทำไข่เจียวนะคะ แต่ว่าไม่ต้องขึ้นฟูหรอก ก็ตีให้ไข่แดงกับไข่ขาวเขาพอเข้ากันนะ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปผสมกับไข่ไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ตีเลยค่ะ ตีให้กลิ่นวานิลากับไข่เนี่ยเข้ากันดีก็เป็นอันใช้ได้ เราก็จะพักเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาเทครีมชีสแล้วก็เนยลงไปในชามผสมนะคะ เนยที่เราใช้เป็นเนยเค็มเพราะว่าเราชอบที่มันมีรสนัวๆนะ แต่ว่าถ้าใครใช้เนยจืด มี มีแต่เนยจืดทำ ทำได้ไหมก็ทำได้เหมือนกัน ก็แค่เติมเกลือลงไปในส่วนผสมนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาก็ได้นะ พอเราใส่เกลือ เอ้ย พอเราใส่เนย แล้วก็ใส่ครีมชีสลงไปแล้วเนี่ย เราก็ตีค่ะ ตีให้ อ่า เนยกับครีมชีสเนี่ยเขามีความเข้ากันเบาๆนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ น้ำตาลไอซิ่งลงไป โดยน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยเราก็ค่อยๆทยอยใส่จนหมดนะคะ แบ่งใส่ประมาณ สามสี่ ครั้งก็ได้นะคะ เราก็ตีวันนี้เราใช้เป็นตะกร้อไฟฟ้า เพราะว่าอยากประหยัดแรงแล้วก็ประหยัดเวลานะคะ มีตะกร้อมือทำได้ไหมก็ทำได้อีกเช่นกันนะ แต่ว่าจะต้องออกแรงหน่อยนะคะ ตีจนกว่าเนยกับครีมชีสเนี่ยเขาจะเข้ากันดีแล้วก็ขึ้นฟู ขึ้นฟูก็สังเกตดูว่าสีของเขาเนี่ยมันจะขาวขึ้นนะ ขาวขึ้นจากตอนแรกเยอะเลย แล้วก็มีความดูฟูๆเบาๆน่ะ อันนั้นก็เป็นอันว่าเขาขึ้นฟูดีแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ไข่ลงไปโดยไข่เนี่ยเราจะใส่ค่อยๆเทใส่ไปทีละนิดนะคะ อย่าใส่รวดเดียวเดี๋ยวมันจะตีให้เข้ากันยากนะ เราก็ใส่ไปเราก็ตีไปแบบนี้นะคะ จนหมด พอเราใส่ไข่เราก็ตีจนเขาเข้ากันนะ เขาอาจจะดูแบบมีแยกชั้นน้อยๆก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่แป้งกับผงฟูลงไปนะ คือเราจะร่อนรวมกันนะ ใครจะร่อนเอาไว้ก่อนหน้าก็ได้ หรือว่าจะมาร่อนทีหลังแบบเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือแป้งเนี่ยเราจะแบ่งใส่ทั้งหมดสามรอบนะ กะเอาไม่ต้องเป๊ะๆก็กะเอาให้ได้สามรอบ ก็คือเราจะใส่แป้งรอบแรกลงไป แล้วก็คนนะคะ ให้ส่วนผสมพอเข้ากันเบาๆนะ หมายถึงว่าไม่ต้องเข้ากันดีแบบทั้งหมด ไม่ ไม่มีส่วนของแป้งเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ต้องขนาดนั้น เราก็แค่ตีให้เขาเข้ากันเบาๆ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่นมลงไป นมก็เช่นกันนะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะต้องแบ่งใส่สามครั้ง เริ่มด้วยแป้ง แล้วสุดท้ายเราก็จะจบด้วยนมนะคะ เนี่ยพอใส่นมแล้วก็คนเบาๆจนเขาเข้ากัน แล้วจากนั้นเราก็ใส่แป้งลงไปอีก คนจนเข้ากัน แล้วก็ใส่นม คนจนเข้ากัน แล้วก็ใส่แป้งอีกครั้งสุดท้าย แล้วก็คนจนเข้ากัน แล้วก็ใส่นมครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็คนจนเข้ากัน เนี่ย อันนี้ก็คือเราใส่จนครบหมดละ เพื่อนๆจะสังเกตว่า โอ้ ตรงขอบอ่างเนี่ยจะมีพวกแป้งที่มัน มันไม่ ไม่ ไม่โดนตัวตะกร้อปั่นนะคะ เราก็ต้องใช้ไม้พายนะ มาปาดเก็บเช็คความเรียบร้อยอีกทีนึงว่า เวลาที่เราผสมกันเนี่ย มันจะมีอะไรอยู่ที่ก้นหรือเปล่า แป้งอาจจะเป็นเม็ดนอนก้นอยู่ หรือว่าแป้งที่ขอบอ่างเนี่ย เราก็ต้องปาดลงมา แล้วก็ผสมตะล่อมตะล่อมให้เขาเข้ากันนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เราก็เตรียมนำไปเทใส่พิมพ์เพื่อนำเข้าอบได้เลยนะ พิมพ์ที่เราใช้วันนี้เนี่ย เราใช้เป็นพิมพ์ขนมปังนะ เพื่อนๆจะใช้เป็นพิมพ์แบบ พิมพ์ทรงกลมก็ได้ หรือว่าพิมพ์สี่เหลี่ยมก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก แล้วก็แล้วแต่ว่าเรามีแบบไหนนะ ไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนกัน จะใช้เป็นถ้วยฟอยล์ก็ได้นะ ถ้วยฟอยล์เล็กๆอบก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ก่อนที่เราจะอบเราก็จะโรยถั่วนิดนึง อันนี้จะเป็นอัลมอนด์นะคะ เพื่อนๆสามารถโรยเป็นอัลมอนด์สไลด์ อัลมอนด์แท่ง หรือว่าอัลมอนด์บดหยาบแบบนี้ก็ได้นะ หรือไม่โรยอะไรเลยก็ได้ หรือโรยถั่วชนิดอื่นก็ได้นะ อย่างเช่นแมคคาเดเมีย หรือว่าพวกแบบถั่วพิตาชิโออะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่าอยากกิน อันนั้นก็ใส่ได้เหมือนกันเลย หรือไม่โรยอะไรเลยก็นั่นแหละเพลนๆไปก็อร่อยเหมือนกันนะคะ พอเราโรยถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนำเขาเข้าอบค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ใช้ไฟบนล่างแล้วก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่เตาอบของเพื่อนๆด้วยนะว่ามันกระจายความร้อนได้ดีแค่ไหนนะคะ ทำงานได้มีประสิทธิภาพแค่ไหน เราก็ต้องคอยเช็คดูวิธีเช็คก็คือถ้าเอาออกมาเอาไม้ปลายแหลมหรือว่าเอามีดปลายแหลมเนี่ยจิ้มลงไปแล้วดึงขึ้นมาไม่มีเนื้อเค้กติดก็เป็นอันว่าเขาสุกดีแล้วนะคะ พออบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เราก็จะเอาเขาไปพักไว้ในตู้เย็น เพราะว่าบัตเตอร์เค้กเนี่ยถ้ากินเย็นๆน่ะก็จะยิ่งอร่อยขึ้นไปอีกนะคะ ตอนอบออกมาเนี่ย ในห้องครัวของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมทั้งหอมแบบหอมครีมชีสหอมกลิ่นเนยหอมคือเค้กตัวนี้หอมมากๆเลยหอมกลิ่นอัลมอนด์ข้างบนด้วยนะเวลาที่เขาโดนความร้อนเนี่ยหอมมากๆพอเราแช่เย็นจริงๆก็ควรแช่เย็นไว้ข้ามคืนไปเลยก็ได้นะแต่ว่าเราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นนะคะเราก็เลยแช่เย็นไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะแล้วก็เอาเขาออกมาสไลด์เป็นชิ้นๆแล้วก็สามารถเอาไปจัดเสิร์ฟได้เลยหรือว่าเพื่อนๆจะกินตอนที่อบเสร็จใหม่ๆอันนั้นก็อร่อยเหมือนกันนะคะแต่มันจะ feel มันจะต่างกันอะรสสัมผัสตัวเนื้อสัมผัสมันก็จะต่างกันไปอีกแบบหนึ่งอะนะ อย่างเราเนี่ยเราชอบกินเย็นๆเราก็ต้องแช่เย็นนะคะแล้วก็ตัว พอเราสไลด์ออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเราก็จะได้ บัตเตอร์ชีสเค้กเอาไว้รับประทานแล้วนะคะรสสัมผัสของเขาก็จะเหมือนบัตเตอร์เค้กที่มีกลิ่นอายของความเป็นชีสเค้กด้วยนะก็จะมีกลิ่นหอมมีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อยใครกำลังรู้สึกว่าไม่ได้อยากของหวานไม่ได้อยากขนมหวานที่มีรสชาติหวานโดดขนาดนั้นก็ลองสูตรนี้ดูแต่ใครชอบรับประทานหวานแนะนำให้เติมน้ำตาลขึ้นไปอีกนะคะประมาณสิบกรัมก็ได้นะก็เนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นหน้าตาของบัตเตอร์ชีสเค้กของเราแล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างนี้นะเผื่อว่าใครอยากจะทำตามจะได้ทำได้แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ